ดวงตะวันสีทองทอแสง ทางฝุ่นสีแดงคอยคนกลับมา รอยล้อเกวียนบ้านนอกคอกนา หมู่ข้าวกล้ายืนท้าโตลม ลมหนาวปีนี้ยังโชยผ่านหอบพาข่าวสารเรื่องราวเป็นไปผ่านกาลเวลา นานเท่าไรหนแห่งใดใครจะพาทำ
บนเนื้อที่ประมาณสี่ไร่แปลงนี้ รายรอบไปด้วยการปลูกพืชเชิงเดี่ยว ซึ่งคล้ายกับโอเอซิสท่ามกลางทะเลทราย ในอดีตนั้น พื้นที่ตรงนี้ก็ไม่ต่างจากพื้นที่ใกล้เคียง คือถูกใช้ปลูกพืชเชิงเดี่ยว จนกระทั่งดินหมดสภาพขาดความอุดมสมบูรณ์ แต่หลังจากถูกพัฒนาด้วยแนวทางเกษตรอินทรีย์ ทำให้ผืนดินกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เป็นเวลาประมาณ สิบ ปีแล้วที่พัชรีอิ่มรส หรือพี่นก อดีตพนักงานบริษัทที่ผันตัวเองมาเป็นเกษตรกร จากจุดเริ่มต้นแบบลองผิดลองถูก มุ่งทำการเกษตรเพื่อขาย จนกระทั่งหันมาแนวทางเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียง หากไม่เชื่อมั่นและศรัทธาต่อแนวทางนี้ ก็ไม่ง่ายนักที่อดีตพนักงานบริษัทจะประสบความสำเร็จในอาชีพเกษตรกร
ใช่ กินได้ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องไปใส่ปุ๋ย ก่อนที่จะจะหันมาสนใจนะแล้วก็มาทำเรื่องนี้อย่างเป็นจริงเป็นจัง เหมือนทุกวันเนี้ยนะ ก็จะเป็นมนุษย์เงินเดือนมาก่อน เป็น พนักงานโรงงานบริษัทเอกชน นะเป็นบริษัทของญี่ปุ่น เหมือนเหมือน เหมือนวัยรุ่นทั่วไปนะเหมือนเหมือนคน วัยทำงานทั่วไปนะ ที่ที่ ถึงวัยทำงานเรียนจบก็ต้องทำงาน ก็ต้องมุ่งมุ่งหาแต่เงินนะเป้าหมายคือเงินเงินเดือนนะคะ ก็ชีวิตก็เป็นอย่างนั้นก็คิดว่ามันถูกแล้ว ไม่ได้ผิดอะไรคนอื่นก็คือสังคมเป็นแบบนี้ นะไม่ได้ผิดอะไร แต่ว่า พอเราเริ่มเริ่มทำงานไปเริ่มเริ่มโตขึ้นนะเราก็เริ่มเห็นว่าเศรษฐกิจสังคม เริ่มผันผวน เราเริ่ม เริ่มคิดว่าไอ้คำว่าสิ้นเดือนได้เงินเดือน เยอะๆ ทำทุกอย่างเพื่อเพื่อให้ได้ขั้นได้ตำแหน่ง มีเงินเดือนใช้เงินเดือนขึ้นเท่านั้นเท่านี้ เคยคิดว่ามันถูกละ เนี่ยมันคือวิถีชีวิต แต่วันหนึ่งเราเริ่มรู้ว่ามันไม่มั่นคง
จากการเป็นคนที่ศึกษาความเป็นไปในสังคม สนใจเรื่องเศรษฐกิจและการเมืองอย่างสม่ำเสมอ ได้บ่มเพาะความคิดจนเริ่มตกผลึกทีละน้อย พี่นกมองหาทิศทางของการมีชีวิตอยู่อย่างยั่งยืนมานานนับปี
แล้วจุดเปลี่ยนของพี่ที่ ที่หักมุมเลยก็คือ พอรัก พอรักแล้วก็ศรัทธาใน องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะ มาก ก็เราเป็นคนไทยใช่ไหมคะเฮ้ยฉันเป็นคนไทยแต่ตอนนี้ทำงานกับต่างชาติ <laughs> เริ่มเริ่มหันมาทบทวนตัวเองว่า หนึ่งเรารู้แล้วไม่มั่นคง ไม่ใช่ทางนี้แน่ๆสองเราเป็นคนไทยเราเป็น เราเป็นราษฎรนะคะเราเป็น เราเป็นลูกของพ่อคิดอย่างเงี้ยแล้วเราทำอะไรเพื่อท่านบ้างหรือยัง ท่านต้องการอะไรอ่ะก็ถามอีกอยู่ในใจอย่างเงี้ยเป็นปีนะถามท่านต้องการอะไรต้องการให้เรามีความสุข ต้องการให้เราพึ่งพาตัวเองได้ ไม่งั้นพระองค์ท่านจะจะไม่ประกาศ คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงออกมาแน่ๆก็เลยเริ่มพี่เริ่มหันมามองว่า เศรษฐกิจพอเพียงคืออะไร ความหมายของคำคำนี้คืออะไร จะเดินตามรอยเท้าพ่อคำนี้พูดกันเยอะ เยอะจนแบบเหมือนเหมือนเป็นส่วนหนึ่ง ของสังคมจะเดินตามรอยเท้าพ่อคนนั้นก็ตามรอยเท้าพ่อทุกคนพูดหมดแต่ถามว่า จะเดินยังไงอะ เราเราอยากเดินอะเรารักท่าน เราเชื่อว่า พระองค์ท่านไม่หลอกเราพระองค์ท่านรักเราจริงๆ แล้วจะทำยังไงให้ให้เดินตามท่านได้จริงๆไม่ใช่แค่พูด ไม่ใช่แค่ลมปาก
เมื่อการบ่มเพาะทางความคิดจนถึงที่สุด พี่นกได้ตัดสินใจลาออกจากการเป็นพนักงานบริษัท แล้วมาลงมือทำตามความเชื่อของเธอทันที
ตอนตัดสินใจลาออกเนี่ยเราก็ตอนแรกพี่เริ่มเริ่มคุยกับแฟนถึงเรื่องเศรษฐกิจสังคม เนี่ยมันเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย แล้ว เราเรารู้สึก คิดดูนะลูกไม่มี แล้วตอนแก่เราจะเป็นยังไงเราจะเป็นเราจะทำงานไปจนแก่เนี่ยเป็นไปไม่ได้ ใช่ไหมคะแล้วลูกไม่มีแล้วอยู่บ้านเป็นเป็นบ้านจัดสรร ไม่มีพื้นที่ที่จะอะไรเลยสมัยนั้นนะ แล้วถ้าเราเนี่ย เรามาทำเศรษฐกิจพอเพียง ตอนนั้นคือดูสื่ออย่างเดียวเลยนะแล้วก็เอามาคุยกันพี่เริ่มเริ่มเชื่อมั่นเริ่มฟัง ผู้รู้ท่านนู้นท่านนี้ นะ ก็แฟนก็เลยบอกว่าก็เอาสิ
ตอนนั้นเราก็ มาใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันก็ สองสาม ปีนะครับ เราก็มีความคิดว่า เราก็อายุมากขึ้นทุกวันทุกวันนะครับแล้วเมื่อยามที่เราแก่เฒ่าถ้าเราทำงานไม่ไหวในวันข้างหน้าหรือมีคนหนึ่งคนใด เป็นอะไรไปนะครับ อาจจะทำงานให้กับโรงงานไม่ได้ มันก็จะเป็นจุดผันเปลี่ยนของชีวิตซึ่ง เราจะไปทำอะไร คิดคิดกันไว้ว่าจะเราจะทำอะไร ตอนนั้น ก็เลย เห็นดีเห็นงามกันว่าออกงานสักคนหนึ่งนะครับ แล้วก็มาทำเรื่องพวกนี้ เป็นงานอนาคตแต่ว่าตอนนั้นยังไม่มีที่ดินนะครับ
เมื่อก่อนจะทำงานทั้งคู่ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเมื่อเมื่อเมื่อรู้ จุดเปลี่ยนแล้วเราเริ่มทำเนี่ย พี่ ก็จะเป็นหน่วยกล้าตายพูดง่ายๆเนาะที่จะ ยอมนะขอออกจากงานแล้วกันแล้วมาทำเรื่องนี้คนเดียว นะคะซึ่งแฟนก็ยังยังทำงานอยู่ ซึ่งมันมันไม่ใช่เรื่องที่เราเราต้องหักดิบ อะไร นะคะแฟนก็ยังยังทำงานอยู่ยังยังเป็นมนุษย์เงินเดือนอยู่ แต่เป็นมนุษย์เงินเดือนที่ใจไม่ร้อนเหมือนคนอื่นแล้ว นะเพราะเราออกมาเพื่อเพื่อทำพื้นฐานตรงนี้พื้นฐานจริงๆของชีวิต ซึ่งทุกคนน่ะท้ายที่สุดเงินเดือนคุณจะกี่แสนคุณต้องกลับมาอยู่บ้าน
ตอนช่วงแรกๆก็เสียดายนิดหน่อยแต่คิดว่า เรามาสร้างตรงนี้ ในอนาคตเราจะได้มากกว่า เพราะเรารอไปสร้างตอนที่เรามีอายุมากๆเราก็คงไม่มีแรงพอที่จะ ไปจับจอบควันดินไปตัดต้นไม้ไปปลูกต้นไม้
หลังจากที่พี่นกลาออกจากงาน ปลดเปลื้องพันธนาการจากมนุษย์เงินเดือน เขาทั้งสองคนได้ขายบ้านจัดสรรในเมือง แล้วมาซื้อที่ดินจำนวนสี่ไร่ครับ
ซื้อที่แปลงนี้ เพื่อเพื่อจะทำเกษตรนี่แหละโดยตรงเลย แล้วผลพลอยได้ก็คือหนีเมือง เพราะว่าเราเรารู้แล้วไอ้ ไอ้เมืองที่ว่ามั่นคงสะดวกสบายเนี่ยมันไม่ใช่ไง เราตกผลึกความคิดตรงนั้นแล้วเรารู้แล้ว จะเริ่มต้นเดินตามรอยเท้าพ่อ เศรษฐกิจพอเพียงต้องพึ่งพาตัวเองได้อย่างน้อยหนึ่งในสี่ นะเพราะฉะนั้น พอมันเหมือนพี่มองเหมือนเป็นวาสนาของพี่หรือเปล่า พอพี่จะทำเศรษฐกิจพอเพียงจะเดินตามรอยเท้าพ่อ การพึ่งพาตัวเองได้อย่างหนึ่งเรื่องอาหารการกินเพราะฉะนั้นก็ต้องหันมาเรื่องเกษตร และเป็นเป็นจังหวะเดียวกันที่ ที่เพื่อนแม่บอกขายที่อ่ะ พี่เอาเลย ก็ซื้อเลย นะซื้อแล้วก็มาเริ่มปลูกเริ่ม ลองผิดลองถูก
เริ่มแรกไม่ได้จัดการอะไรแล้วครับ อยากปลูกอะไรเปิดตำราปลูก ก็คิดว่าจะทำให้เร็วแต่เพียงแต่ว่า คือตอนนั้นเราก็ยังบอกตรงๆว่าก็ยังไม่รู้ ศาสตร์ของพระราชานะครับ ไม่รู้เรื่องของศาสตร์พระราชา ก็ คิดเหมือนเกษตรทั่วไปว่ามีที่ก็จะทำมีที่ก็จะทำทำแบบ ไม่รู้เรื่องนะทำแบบไม่รู้เรื่องทำไปเลย แล้วก็ ตรงไหนคิดว่าจะได้ตังค์ก็จะทำแต่ทำแล้วมันก็ไม่ได้ผล
ช่วงเริ่มต้นของชีวิตเกษตรกร เขาทั้งสองคนทำแบบลองผิดลองถูก และมุ่งทำการเกษตรเพื่อขาย แต่สภาพดินที่เคยปลูกพืชเชิงเดี่ยว ดินหมดความอุดมสมบูรณ์ ทำให้ช่วงแรกไม่เป็นไปตามที่คาดหมาย แต่ด้วยความเชื่อมั่นและศรัทธาต่อแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้พี่นกไปศึกษาอบรมต่อยอดองค์ความรู้ กับเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติ เธอจึงมีความรู้มากขึ้น พื้นที่เป็นลักษณะดินลูกรัง และเป็นที่ราบสูง ไม่มีแหล่งน้ำ อีกทั้งยังเสื่อมสภาพแล้ว เขาได้นำองค์ความรู้จากเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติ มาทดลองปฏิบัติ ค่อยๆทำตามหลักการ เดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำ ทำทีละอย่าง
คือเริ่มต้นเริ่มต้นจริงๆเนี่ย ที่พี่เริ่มทำเนี่ย เน้นเรื่องป่า ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเมื่อก่อนพี่จะถึงขนาดอย่างที่หนึ่งคืออะไรหนึ่งสองสามสี่เขียนลงสมุดเลยนะคะเพราะว่าไม่รู้จริงๆ ป่าอย่างที่สองคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย ป่าอย่างที่สามคืออะไรประโยชน์สี่อย่างคืออะไร แล้วทำยังไงให้ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง มันจะได้ประโยชน์สี่อย่างดินดีน้ำดีอากาศดี สภาพแวดล้อมดีจะทำยังไง ก็เราเราก็มองลึกลงไปอีกทำไงก็ต้องทำให้ดินดีสิ ถึงจะการเพาะปลูกถึงจะไปได้เพราะว่าเราอย่างที่บอกเราเป็นพื้นที่ที่ ที่แย่มาก เนาะพื้นที่ที่ดินตายความแห้งแล้งแล้วก็ พืชเชิงเดี่ยว เพราะฉะนั้นก็ต้องทำปุ๋ย
ทำยังไง ทำยังไงให้ดินดีอะ
จะทำยังไงให้ดินดีหนึ่งเราก็ต้องเรียนรู้อย่างครูบาอาจารย์จะสอนมาว่าต้องเลี้ยงดิน ให้ดินเลี้ยงพืชแล้วพืชจะเลี้ยงเรา เลี้ยงยังไงก็อย่าปอกเปลือกเปลือยดินนะ
ก็เริ่มดูจากทีวีบ้าง อ่านหนังสือแนวแปลกๆกสิกรรมธรรมชาติบ้าง ก็ได้พบว่า ต้องปรับปรุงบำรุงดิน ให้มันดี โดยการที่ไม่ใช้สารเคมีฆ่าหญ้า ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีให้ธรรมชาติบำบัด แล้วก็อย่าปอกเปลือกเปลือยดิน ตามพระราชดำรัส นะครับ
ขณะที่รอบข้างยังปลูกพืชเชิงเดี่ยวอย่างมากมาย แต่พื้นที่สี่ไร่แปลงนี้มีพืชหลากหลายชนิดผสมผสานกันอย่างแน่นขนัด ด้วยความมั่นคงและมั่นใจในแนวทางเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียง ระยะเวลา สิบ ปี ทำให้พื้นที่แปลงนี้เปรียบได้กับโอเอซิสท่ามกลางทะเลทรายครับ
ตรงนี้จะเป็นยูคาหมดเลย อันนี้จะเป็นที่ดินที่ถูกเปลี่ยนมือด้วย นะคะ ก็เลยต้องเป็นแบบนี้ ที่ดินเดิมเนี่ย ตรงเนี้ยจะเป็นที่ไร่ที่สวนนะ แล้วก็เลยไปตรงนั้นนิดนึงเป็นนาหมดเลย นะแต่พอถูกเปลี่ยนมือปุ๊บ ก็กลายเป็นยูคาทั้งหมด นะเป็นมา เจ็ดแปดปีแล้วมั้ง ตรงนี้เนี่ย แต่เพิ่งตัดได้รุ่นเดียวนะ
เราอยู่ท่ามกลางพืชเชิงเดี่ยวเลยเนี่ยนะ
ใช่ ทั้งหมด
พวกไม้ป่าพวกอะไรนี่ก็เริ่มโตขึ้นเยอะเหมือนกันนะ
อันนี้ แปลงนี้จะสองปี สองปีที่เริ่มทำแปลงนี้โดนด่าหนัก เพราะทำข้างทาง
เพราะว่าอะไรฮะ
เขาจะขับรถผ่าน บางคนก็ทำไร ปลูกป่า พี่จะซื้อฟางมากองไว้ตรงกระถางผักที่ปลูกเอาไว้แจกนะคะ มากองเอาไว้สองร้อยก้อนเริ่มต้นครั้งแรกเลยนะแล้วก็สั่ง สั่งแฟนบอกซื้อฟางไว้เดี๋ยวอบรมเสร็จกลับไปจะจะเริ่มปรุงดินแล้วนะตอนนั้นยังยังอบรมยังช่วยผู้ใหญ่อยู่ นะ จะเริ่มปรุงดินจะเริ่มทำละ คนก็ขับรถผ่านถามทำอะไร ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างพี่ไม่รู้จะอธิบายเขายังไงนะก็จบคำนี้สั้นๆป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างอ่ะบางคนก็ ขับรถมาจอดมองนะคะมองเฉยๆแล้วก็ผ่านไปไปถึงไร่มันตรงนั้น อีบ้า <laughs> เต็มสองรูหูเลยนะแปลงนี้จะโดนด่าเยอะมากนะ อีบ้า เหมือนแบบทำอะไรว่าบ้าทำที่คนอื่นเขาไม่ทำกัน นะ ไม่เห็นจะมีอะไรกินได้เลยนะ แต่ถ้าจะจะถ้าไม่รู้จริงๆนะแต่ว่าจริงๆแล้วเห็นไหมก้านตรงกินได้ แต้วนี่ที่เพิ่งตัดแต่งกิ่งลงมาเนี่ยกินได้ นะเป็นมีฤทธิ์ทางสมุนไพรด้วย กินได้หมดด้านล่างจะเป็นกระชายนะคะ ก็เป็นพืชอาหารของเราทั้งนั้น
ข้างบนนี่เป็นไม้ป่าใช่ไหม
อ่าอันนี้ก็จะเป็นไม้ป่าผสมผสาน เขาเริ่มต้นเริ่มต้นพื้นที่ตรงนี้เป็นดินที่ไม่ดีนะจะต้องมีพืช พืช ไม้โตเร็วนะอย่างที่พระองค์ท่าน สอน นะต้องมีไม้โตเร็วนะป่าอย่างที่สองเนี่ยป่าพลังงานป่าไม้โตเร็ว พวกนี้จะเป็น จะเป็นตัวปรับสภาพดินนะคะนี่จะเป็นกระถินเทพา นะเขาจะรากเขาเนี่ยจะตรึงไนโตรเจนไว้ในในดิน นะได้ดีช่วยปรับสภาพดินให้เราได้ใบร่วงหล่นลงมาก็ช่วยห่มดินให้เรา นะคะแล้วก็จะเป็นพี่เลี้ยงของไม้ไม้ป่าไม้ชนิดอื่นที่โตช้าด้วย
ตอนนั้นตรงนี้ที่ได้ที่ใหม่ๆปุ๊บมันเป็นดงมันสำปะหลังที่เขาไถไปแล้วนะครับมันก็จะเหลือแต่พื้นดินที่เป็นกรวดลูกรังทั้งหมดนะครับ จะมีไม่มีต้นไม้ใหญ่เลยในช่วงตรง ละแวกนี้นะครับ มีแค่ พื้นดินกับลูกรังเท่านั้นนะครับ แต่ตอนนี้หลังจากที่เราได้ มาแล้วก็ปรับปรุงบำรุงดิน ก็ปลูกพืชให้เห็นอย่างที่เห็นนี่นะครับ
มัน ต้องใช้การห่มดินต้องใช้การ
เราก็ใช้
บำรุงดินใช่ไหม
ศาสตร์พระราชาแล้วครับ ไม่ปอกเปลือกเปลือยดินก็คือห่มดิน เริ่มแรกก็ใช้ฟางฟางครับใช้ฟางข้าว ก็ที่พอจะหาซื้อได้นะครับ เพราะว่าลำพังหญ้า มันก็ไม่พอที่จะกลบดินที่นี่ได้นะครับเพราะหญ้าก็ไม่ค่อยจะขึ้นเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าพื้นดินมันไม่ดี
สิ่งใดใครหนอจะเข้าใจ ได้ความสุขเรียบง่ายนั้นเป็นเช่นไรแค่มีกินพอเพียงเลี้ยงตนได้ กสิกรรมไทยไรซึ่งเคมีขอรวมผลชนชาวนามาปฏิวัติมาสร้างภูมิประวัติแห่งเกษตรอินทรีย์ให้ธงบุญนิยมเป็นพยานสักขีให้ผืนธรณีจงรับฟัง
แม้ว่าพี่จำเนียรยังไม่ได้ลาออกจากงานแต่ช่วงเย็นหลังจากเลิกงานเขาจะรีบกลับบ้านเพื่อทำงานด้านการเกษตร
หยดตะวันสีทองยังทอแสง ไม่อ่อนแสงร้อนแรงก่อนลับตา
หรือทุกวันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันหยุด พี่จำเนียรจะกลายเป็นเรี่ยวแรงสำคัญเลยทีเดียวครับ
เพื่อนเอ๋ยเธอจงรับรู้ว่า
ไปเลย
เขาออกรอบตีกอล์ฟครับ
คนจนชนชาวนา
ทั่วๆไปเราออกรอบแต่งสวนครับ <laughs> ตัดกิ่งต้นไม้บ้าง
ก็จะมีวันทำงานสวนก็คือวันอาทิตย์
วันอาทิตย์เต็มเต็มที่นะครับ
อืม ไม่คิดถึงชีวิตสมัยก่อนไหม ที่ไปเดินห้างวันอาทิตย์ไปทำเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็บางทีก็คิดถึง แต่ว่าคิดถึงไปเชิงเสียดายนะ
เสียดายยังไง
ฮะ เพราะทำไมเรารู้เรื่องนี้ช้าจัง <laughs> ถ้าเรารู้เร็วกว่านี้เราคงได้เราคงไม่ได้ไปเที่ยวขนาดนั้นนะครับ ในช่วงในช่วงนั้น ยุคนั้นเราก็ ทำเงินได้แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะไปเที่ยว ทุกทุกคนก็ คิดว่า พอมีเงินได้ก็เที่ยวได้อะไรเงี้ย
แต่เทียบพูดพูดถึงว่าตอนไปเที่ยวห้างเดินช้อปปิ้งวันหยุดกลับมาทำเกษตรมันความสุขมันเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน ไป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 เที่ยวห้างได้ ได้บันได้แค่เรื่องบันเทิงอย่างเดียวครับ ได้เพลิดเพลินตาไปเฉย
อืม
ๆซึ่ง มันไม่ไม่ใช่ความสุขนะครับแต่อย่างนี้เรายังได้ออกกำลังกายบ้างนะครับมีความสุข กับ การทำ อันนั้นเดินเดินหมดแล้วก็แล้วไป หมดเงินด้วย เดินห้างทียังไม่ไม่ได้ซื้ออะไรก็หมดหลายตังค์นะครับ เพราะสิ่งเย้าสิ่งยั่วมันค่อนข้างเยอะไอ้นู่นก็อยากได้ไอ้นี่ก็อยากได้ไอ้นู่นก็สวยไอ้นี่ก็สวย ซึ่งบางทีซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ใช้ก็ตั้งเยอะแยะ
นี่เอากิ่งนี้ก่อนนี่เห็นไหมนี่ ดูปลายกิ่งที่มันยื่นมาบังแสง สามกิ่ง ลำดวนต้นนี้พุ่งหาแสงชะลูดปริ๊ด
เขาก็จะมีแรงงานเสริมใช่ไหม
ใช่จากวัน จันทร์จันทร์ถึงเสาร์เราทำคนเดียว ส่วนวันอาทิตย์เราจะคิดไว้แล้วอะไรที่เราทำเองไม่ได้ที่ต้องใช้แรงงานคนเราจะวางแผนเอาไว้แล้ว โดนแน่อะไรเงี้ย <laughs> หยุดมาโดนแน่อะไรเงี้ย <laughs> ช่วงช่วงวันจันทร์ถึงวันเสาร์นี่ก็ทำ อะไรก็ได้ที่มัน ไม่ต้องใช้แรงงานเยอะที่เราทำคนเดียว อะไรที่มันหนักหนาไว้วันอาทิตย์ ต้องใช้คนต้องต้องต้องรีบ เหมือนอย่างช่วงเนี้ย ช่วงเนี้ยในสวนของพี่จะ ค่อนข้างทึบ เนาะแล้วก็ มีโซนหนึ่งที่พี่จะต้อง ต้องแต่งกิ่งนั้นจะเป็นมะม่วงที่ที่ ที่ติด ตอนครั้งแรกที่ซื้อที่จะเป็นต้นมะม่วงเก่าติดอยู่เพราะฉะนั้นตรงนั้นอ่ะพี่จะต้องแต่งกิ่ง แต่งโป่งเพื่อเปิดแสง เพื่อให้ให้พืชข้างล่างนะ ได้ได้รับแสงให้ทั่วแล้ว มีผลกับเรื่องการเจริญเติบโต
สิ่งใดใครหนอจะเข้าใจได้ ความสุขเรียบง่ายนั้นเป็นเช่นไร แค่มีกินพอเพียงเลี้ยงตนได้ กสิกรรมไทยไร ซึ่งเคมีขอรวมพลชนชาวนามา
ที่แรกๆนะครับก็เมื่อยครับ เพราะว่าร่างกายเราอยู่กับ โรงงานอุตสาหกรรม จาก ที่ทำงาน เลิกทำงานก็ นอนพักผ่อนเดินเที่ยวห้าง นะครับ วันอาทิตย์ ก็เดินช้อปปิ้งบ้าง ไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆบ้างอย่างนี้ร่างกายเราไม่ได้ไม่ได้ใช้งานหนักในช่วง ช่วงที่ผ่านมา พอหลังจากทำเกษตรพอเริ่มทำเกษตรปุ๊บ เราทำสิ่งเหล่านี้มันก็ ร่างกายเราก็ เริ่ม เมื่อยขบก็มีความคิดว่าโอ้ทำไมเราเมื่อยขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ถึง ถึงร่างกายเราเจ็บเราจะไหวไหมเนาะก็ก็ได้ก็ได้เกิดความฉุดคิดว่า ดีแล้วที่เราได้เราได้ทำตรงนี้แล้วก็ เริ่มทำตั้งแต่ตอนที่เรายังมีแรง ถ้าเกิดเราปล่อยให้ชีวิตเราอยู่กับโรงงานอุตสาหกรรมไปเรื่อยๆ แล้วเราไปคิดได้ตอนอายุสัก เกือบเกษียณหรือเกษียณแล้ว แล้วเราเริ่มลงมือทำอย่างนี้ เราคงไม่ไหว และก็ไม่ทันที่ที่ได้เห็นผลด้วย
ตั้งแต่เริ่มหันมาทำแนวทางเกษตรอินทรีย์ จะมีบางคนที่ยังไม่เข้าใจว่าการทำเกษตรแนวทางนี้
สมุนไพรพืชผักกินได้ครับ
ไม่สามารถสร้างรายได้ที่เป็นเม็ดเงิน
นี่ก็ ผักเชียงดานะครับ
แต่ในความเป็นจริงณวันนี้ เขาสามารถเก็บดอกผลจากพื้นที่สี่ไร่นี้ได้อย่างสบาย
นี่ขจร
การปลูกผักกระถางก็เป็นแนวทางหนึ่งที่จะสร้างรายได้ เพียงแต่เขายังไม่ได้ทำเพื่อขาย หากแต่ทำไว้กินเอง และเป็นตัวอย่างให้กับคนที่สนใจ
ตัวนี้จะหนึ่งก็คือเอาไว้กินเองแหละหลักๆเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเราเรามักจะได้ยิน เวลาที่เราบอกให้ใครทำเนี่ย ว่าเราปลูกผักกินเองนะเราจะมีอาหารปลอดภัยเนี่ย เราก็จะได้ยินคำว่าไม่มีที่ ปลูกไม่ได้หรอกทำไม่ได้หรอก เนาะ ทีนี้เราก็เลยเออ หนึ่งทำไว้กินเองด้วยง่ายสะดวกรีบๆร้อนๆไม่ต้องเข้าสวนเด็ดได้เลยชายคา สอง ให้ให้เขาเห็นเป็นต้นแบบว่า แม้แม้ไม่มีสักไร่ก็ไม่อดอย่าสร้างเงื่อนไข เราสามารถที่จะมีอาหาร กินเองได้ปลอดภัยด้วย เดี๋ยวเราไปซื้อที่ท้องตลาดเนี่ย ก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่ทุกวันนี้เนาะ สารเคมีอะไรต่างๆที่เขาแถมมาให้เราอะเนาะ มันเยอะ เงินก็เสีย ชีวิตก็จะหาไม่ เพราะฉะนั้นง่ายๆแค่นี้ขุยมะพร้าว เป็นอินทรีย์วัตถุเนาะหาง่ายๆมีลูกมะพร้าวเองก็สับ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  ไม่มีก็ซื้อเขาบ้างก็ไม่ได้แปลก แล้วก็มูลสัตว์ที่ผ่านขบวนการหมักบ่มสมบูรณ์แล้ว คลุกเคล้าใส่กระถาง ตัดตัดปักปัก ปลูกแป๊บเดียวได้กิน
ผักกระถางเหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่ไม่มากนัก วัสดุก็หาได้จากท้องถิ่น สำหรับพี่นก เขาจะใช้ปุ๋ยคอกที่ผ่านการหมักแล้วหนึ่งส่วน ผสมกับขุยมะพร้าวสี่ส่วน คลุกเคล้าให้เข้ากัน หากระถางตามใจชอบ สามารถปลูกผักพื้นบ้านหลายชนิดไว้กินเองได้อย่างดีครับ
อันนี้ watercress เป็นผัก กินใบผักฉลาด ยิ่งเด็ดยิ่งแตก กินสดได้เลย หรือว่าจะแกงส้ม ชุบไข่ทอดก็อร่อย แต่ถ้าจะกินสดก็ได้เลย
มันติดง่าย
ง่ายมาก บางทีหล่นไปอยู่กับพื้นเฉยๆยังงอกเลย ตัวนี้ง่ายมากเพราะว่า เนี่ยถึงถึงแนะนำว่าเป็นตัวนี้ถ้าคนที่ไม่มีเวลานะ คือไม่รดน้ำ สักวันสองวันเขาก็อยู่ได้ ขยายพันธุ์ก็ง่าย
สิ่งใดใครหนอจะเข้าใจ ได้ ความสุขเรียบง่ายนั้นเป็นเช่นไร แค่มีกินพอเพียงเลี้ยงตนได้ กสิกรรมไทยไร ซึ่งเคมีขอรวม
หลังจากที่ทำสวนของตนเองจนอุดมสมบูรณ์พอสมควรแล้ว พี่นกยังได้เสียสละเวลาส่วนตัวไปช่วยเป็นวิทยากรอบรมที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสองสลึง อำเภอแกลง จังหวัดระยอง อย่างสม่ำเสมอครับ
การที่การที่ไปช่วยเนี่ยต้องต้องย้อนไปช่วงที่เราฝึกอบรม นะคะกสิกรรมธรรมชาติครั้งแรกเนี่ย พี่ไปฝึกอบรมกับเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติครั้งแรกเนี่ยวันสุดท้ายจะเป็นวันที่ มอบใบงานถ้าในกลุ่มเครือข่ายของพวกเราเราจะเรียกว่าใบงานแต่คนทั่วไปจะเรียกวุฒิบัตร ฉะนั้นใบงานความหมายก็คือ เหมือน เขาเรียกว่าอะไรเป็นภาระหน้าที่ที่เรารับ ที่เรารับต่อมาจากครูบาอาจารย์นะจากเครือข่าย ว่าเราต้องแบ่งเบา งานแบ่งเบาความห่วงใยของพระเจ้าแผ่นดิน เมื่อเรารู้แล้วเมื่อเราเรียนรู้ศาสตร์ของพระราชาแล้ว เรา และเอามาทำ จนได้ผลกับตัวเองแล้วเราต้องแบ่งปันให้คนอื่นด้วย อย่างที่พระเจ้าอยู่หัวท่านบอกยิ่งให้ไปยิ่งได้มา เมื่อเรารู้ทำและรอดเห็นผลจริงแล้วเราก็ต้องแบ่ง ฉะนั้นการที่ไปช่วยผู้ใหญ่ สมศักดิ์เครือวันที่ศูนย์สองสลึงก็เป็นอีกช่องทางหนึ่ง ที่เราจะแบ่งปันที่เราจะช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็แบ่งเบา ภาระ ของพระเจ้าแผ่นดินได้อย่างหนึ่งพี่เชื่ออย่างนั้น ที่ถึงทำทำทุกอย่างเพื่อเพื่อจะบอกให้คนอื่นรู้ว่า เราพึ่งพาตัวเองได้ยังไง ได้แบบไหนทำยังไง เพราะการที่เราบอกให้ คนอื่นพึ่งพาตัวเองได้เนี่ยมันเหมือนเป็นแบ่งเบาความรักความห่วงใย ที่พระองค์ท่านมีให้กับประชาชนของพระองค์ท่าน
จากความเข้าใจโลกเข้าใจสังคม สะสมจนเป็นผลึกทางความคิด มองการไกลว่าทิศทางความยั่งยืนของชีวิตคืออะไร ทำให้เขาทั้งสองคนจัดสรรเหตุปัจจัยรอบข้าง นำสู่แนวทางเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียง เพื่อเป็นบำนาญของชีวิตในระยะยาว จากผืนดินที่ขาดความอุดมสมบูรณ์ ถูกเติมเต็มด้วยศาสตร์ของพระราชา ระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมา ได้พิสูจน์และตอกย้ำความมั่นใจให้กับพี่นกและพี่จำเนียร ว่าแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง คือความยั่งยืนของชีวิตได้อย่างแท้จริงครับ
แต่ยังมีแสงธรรม ส่องนำทางที่มืดมนท่ามกลางทะเล สังคมที่โหดร้าย มีใจกล้าพอ กล้ายอมท้าทายทางใหม่ เลือกทางที่เดินก้าวไป สู่ความพอเพียง